ถ้าทุกคนเห็นสภาพห้องใช่มันค่อนข้างรกซึ่งมันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตของเราอะนะที่มันจะมีบางช่วงที่ห้องมันรก สิ่งที่ไม่ต้องทำก็คือจัดห้องกันครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันมีอะไรที่ห้องมันรก กำลังจะเฉลย ที่ห้องมันรกเนี่ยเพราะว่าอัวชอบรื้อไป สมุดโน้ตที่ ภรรยาผมซื้อให้ก็ใช้อยู่มาเรื่อยๆครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจดอะไรต่างๆจดเอ่อทั้งเขาเรียกว่า my planner ทั้งบทเรียนชีวิตอะไรก็ตามแต่จดในเล่มนี้ครับผม อะไรอย่างเงี้ย คือของเราต้องค้นให้ให้ให้หมดนะคือบางทีพอเราไม่ได้ค้นอ่ะเราก็จะหาของที่มันไม่เจอเนี่ยหูฟังบลูทูธเนี่ยถ้าผมไม่ค้นผมก็เดี๋ยวหาไม่เจอ คือบางทีมันมีผู้ชายไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็นคือมันจะมี feel ที่ว่าแบบ เสื้อผ้านี้มันเพิ่งใส่แป๊บเดียวอ่ะ ก็อาจจะแบบแขวนตากลมแล้วก็เดี๋ยวใส่ต่อมันผ้าสโรงเนี่ยผมก็จะ ตากลมแล้วก็ใส่แบบเย็นนี้หรือก่อนนอนอีกทีนึงใช่เพราะไม่ได้ใส่แบบออกเหงื่อไม่แต่แต่ผู้หญิงบางทีไม่ได้นะผู้หญิงภรรยาผมก็แบบเออต้องซักต้องซักซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสะอาดแต่มันผมแบบเหมือนไม่ได้ซีเรียสตรงเนี้ย ก็เลยมี conflict ในเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องของชายหญิง ห้องมันรกเราก็แค่จัด อืม เออมีอะไรอีกตรงนี้ขยะ ตรงนี้ขยะขวดพลาสติกอะครับ ขยันเพิ่มนิดนึงนะขยันเพิ่มนิดนึงบางทีโอเคมันเป็นขวดอะไรเงี้ยมันกินพื้นที่นะผมเราก็ นิดนึงนิดนึงเนี่ยดูสิมันก็เนี่ย แล้วก็โยนเข้าถัง ต่อไป ถือว่าจัดห้องเซตแรกเสร็จแล้วเนาะ นี่นี่เตียง roommate ผมเนาะคือ roommate ผมกลับบ้านช่วงนี้ ก็เลยทำให้แบบ อยู่คนเดียวทีนี้ จริงๆ vlog นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ต้องไปกินข้าวอาบน้ำอาบน้ำก่อนสิแล้วก็กินข้าวเนาะ ก็นั่นแหละฮะคือจริงๆพอห้องมันรกอ่ะเราก็แค่จัดอืม เพราะว่าถ้าอัวเอาแต่ชอบรื้ออ่ะแต่อัวไม่ชอบเก็บอ่ะ อัวก็จะเป็นคนไม่มีระเบียบแต่การที่อัวจะมีระเบียบชอบได้รื้อได้แต่เก็บด้วยนะครับ อืม เราอาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ห้องเรามันเรียบร้อยตลอดเวลาใช่ปะ เราก็โอเคก็ต้องหาเวลาจัดนะผมอย่าปล่อยให้หมกไปเลยเพราะเห็นแบบเคยเห็นว่าคลิปแบบว่าคนที่แบบห้องแบบหมกไปเลยโอ้มันไม่ดีมันจริงๆมันส่งผลต่อความเครียดของเราต่อแบบอุ้ย เวลาทำงานมันมีสิ่งรบกวนกลิ่นความไม่ความความไม่สบายตาความรกอะไรเงี้ยดังนั้นพยายามจัดห้อง space ให้มันดีครับ นี่ครับก็ประมาณนี้มุมนี้มันจะรกๆหน่อยผมก็ไม่ได้จัดละเอียดนะแต่ว่าก็อยู่ว่ามันเป็นมุมของมันเป็นของเป็นนี่ครับต่างๆนี่ก็ระเบียงผมครับประมาณนี้ครับ vlog เล็กๆช่วงเช้าครับในการจัดห้องครับใครอยากดู moment ไหน moment เดินไปกินข้าว moment ไปเรียน moment อะไรก็ตามแต่ คอมเมนต์มาครับ ForYouth เพื่อเยาวชนครับ สลามอะลัยกุมสวัสดีครับ